คุณหมวยครับ ผู้ที่ศรัทธาที่เดินทางมาหาอาจารย์เสือเข็มเทวดา มีความสนใจมาทำอะไรบ้างครับ
ส่วนใหญ่คำถามนี้ก็มีคนมาถามเยอะนะ เอ๊ะ มาหาพี่หมวยแล้วได้อะไร ส่วนใหญ่นะคะ มาเสริมดวงนะคะ ผู้หญิงสาวๆส่วนใหญ่ที่เดินทางมาหาพี่หมวย ส่วนใหญ่มาเสริมบารมี เน้นดูดวง เขาจะดูดวงก่อน เช็คดวงว่า เออ ดวงหนูอะ การงานเป็นยังไง ความรักเป็นยังไง พอเขาเสริมดวงปุ๊บ พี่หมวยก็จะแนะนำว่า อ่า เรามีปัญหาตรงนี้ เรามาเสริมบารมีนะคะ เราก็มีการลงหน้าหน้าทอง แต่ ถ้าดูไปแล้วตอนนี้สภาวะเศรษฐกิจแย่ คนก็มา ทำให้ชีวิตการค้าดีขึ้นนะคะ มาหาพี่หมวยแล้ว การค้าธุรกิจจะปังปัวนะคะ จุดสำคัญเลยที่มาหาพี่หมวยนะคะ ก็น่าจะเป็นมี คนเอ็นดู แล้วก็ดูแลอุปถัมภ์ นะคะ โดยเฉพาะบางคนมีปัญหาความรัก ไม่รู้จะไปหาใครไปทุกที่ก็ไม่สมหวัง มาที่นี่พี่หมวยก็จะ แนะแนวทาง ชี้แนวทางให้ เขาจะประทับใจมากในเรื่องชี้แนวทาง คือพูดง่ายๆว่า เราสามารถที่จะเดินรอยตามที่พี่หมวยแนะนำ แล้วชีวิตก็ มีความสุขนะคะ อันนี้คือสิ่งที่สาวๆ สาวๆมาหาพี่หมวย อ่า ถ้าส่วนดาราช่วงนี้ พิษโควิด มาหาพี่หมวย พอทักทายแม่นปุ๊บ อ่า เขาพี่หมวยก็จะให้ลงเมตตามหานิยม เรื่องการงานหนุนดวง เพื่อให้เขามีงานต่อเนื่องค่ะ
สำหรับยันที่ผู้คนสนใจมาสักที่สำนักอาจารย์เสือเข็มเทวดา มียันอะไรบ้างครับ และพุทธคุณด้านใดบ้าง
ยันเด่นของอาจารย์เสือ เอ่อ เป็นแนวห้าแถว สาริกาห้าแถว ดอกบัวห้าแถว สาริกาเน้นหนุนดวง เจรจาธุรกิจ แล้วก็มีวาจาสิทธิ์ คนรัก ส่วนยัน เอ่อ สาริกาดอกบัว จะเกี่ยวกับการงานความรักรวมๆอะค่ะ สองยันนี้ เป็นยันที่ทุกคนต้องการสักมากที่สุด แล้วก็สุดท้ายดอกบัวสวรรค์ ดอกบัวสวรรค์ติดต่องานดี ดอกบัวสวรรค์ช่วยเรื่องเมตตามหานิยม แล้วก็เมตตามหาเสน่ห์ค่ะ จ้ะ
ครับ แล้วเครื่องรางที่เป็นที่โด่งดังที่สำนักอาจารย์เสือเข็มเทวดาส่วนมากมาเช่าบูชาแบบใดบ้างครับ
เอ่อเครื่องรางที่ฮอตฮิตที่หนุ่มสาวนิยมมากเลยก็เป็นอินค่ะ อินคู่ ตัวนี้ส่วนใหญ่ตอบโจทย์เรื่องโชคลาภแล้วก็ตอบเรื่องความรัก ส่วนอีกอันนึงนะคะ จะเป็นสายเมตตาก็จะเป็นขุนแผนสามมหาร้อยชู้ คือมีมีขุนแผนองค์นี้คือครบทุกเรื่องนะคะ มีขุนแผนสามมหาร้อยชูก็จะมีอินคู่นะคะ มีแม่เป๋อ แล้วก็มีม้าเสพนาง ของอาจารย์เสือ ถ้าเรื่องเมตตาหรือเรื่องเสน่ห์แกอันดับหนึ่งเลย ที่ที่คนมาที่นี่ก็คือหลักๆก็คือเมตตานะคะ เมตตาแล้วก็เอาตรงๆเลยนะ เขาบอกว่าพี่หมวยดูดวงแม่นนะคะ วันเดือนปีเกิดทายเป๊ะปังปั๊วเลย ท้ายที่สุดนะคะ ยังไงใครมีปัญหา ก็มาหาพี่หมวย พี่หมวย take care ดีมากนะคะ คุยเป็นชั่วโมงอะ่ะ คุยจนแบบว่าไม่อยากกลับบ้านเลยอะ่ะ ยังไงเชิญนัดล่วงหน้านะคะ พี่เปิดเก้าโมงนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ ถ้าอยากจะมีชีวิตที่ดี อยากปีนี้เป็นปีเสือ แล้วก็ปีต่อๆไปอ่ะ ถ้าเราอยากจะให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จ ก็เรียนเชิญสำนักอาจารย์เสือ แล้วก็มาหาแม่หมวยที่พัทยา เดี๋ยวแม่หมวยจะดูแล take care เอาใจใส่นะคะ งั้นแม่แม่หมวยขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบาย